ใส่ผิดด้านเปล่าดี
ที่มันทิ้งๆมันก็จะอยู่ในนี้เหรอ
นอนท่านี้ได้เลย
มันนี่ไง
นอนท่านี้เลย
มันต่ำมัน auto
แล้ว
ก็บอกว่า ต้องรู้ตัวแหละจะยิงกัน
อ่ะแล้วนี่ไง
ชาชัด
Oh my god, oh my god, oh my god เพราะมันติดอันนี้ไหม ในกระจก
เฮ้ย เรามีลำโพง JBL ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ของพี่ครับ เลิกได้ก็เลิกเถอะแล้วลองเอาเบรกแดนนะ เอาโท โอเควิ่งได้ เย้โย สนุกมาก
ละคร
สวัสดีครับ วันนี้คุณมาทำอะไรครับ
จัดผมอยู่
อ๋อจัดผมโอเค
ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงติด
แล้วเรากำลังทำอะไรกันอยู่
ดูซูบอม ต้อง กล้องเป็นฟองสบู่ เออ
ยุงไม่มีนะครับ
แต่มี
มีแต่ซูบอมนี่แหละ วันนี้เรามาถ่ายเพลงพี่ชายเวอร์ชั่นร็อก แล้วตอนนี้เป็นเวลา 8:30 ซึ่งตอนนี้แดดไม่มีเลย ใช่ไหม เพราะว่า พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกตอนบ่าย 2ใช่ ใช่ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ นั่งรอไปกินข้าว คนบ้าอะไรถ่ายตั้ง ตี 3:30ถ่ายแล้วแต่ตี 3:30แล้วตอนนี้เจ็บปากมาก แล้วตอนนี้ ตุงตุงเขาอัดอยู่เอ้ยไม่ใช่เขาถ่ายอยู่ director art director เราแล้วก็นูนไปคุมอยู่ ยืนสวยๆ
Yeah.
ค่ะ
เขาทำเธอมีน้ำตาที่ซับ
ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันจะเลิกกับเขา จะเสียดายทำไมแค่ผู้ชายงี่เง่า ถ้าเขาดีจริง เธอคงไม่ต้องเหงา stand by ตรงนี้นะคนดี จะเป็นเพื่อนรอเมา ถ้าฉันเป็นเธอคงเลิกไปนานแล้ว ผู้ชายเจ้าชู้มันไม่ค่อยใช่แนวทำเธอเสียน้ำตา ฉันว่ามันไม่แจ๋วไม่ต้องกลัวน่ารักแบบนี้คนรอต่อคิวเป็นแถว
ฉันเล็งเธอมาปีกว่า
ปีกว่า
แต่เธอยังไม่เข้าอยู่นี่นะ
นี่นะ
ฉันเสียดายเพราะเธอน่ะแสนดีไม่อยากเป็นละพี่ชายเธออย่าให้ฉันรอ
ที่เธอหงุดหงิดทุกทีที่เธอมาฟ้องผู้ชายภาษาอะไรมันทำให้ผู้หญิงต้องร้อง อย่าไปเสียน้ำตาแค่คนที่มันไม่พร้อมให้เธอเลยเข้าไปเหอะแล้วมา
ก็สำหรับเพลงนี้นะครับ พี่ชายนะครับก็มีคอนเซปต์ ก็คือ การที่เราอยากที่จะเป็นพี่ชายของใครสักคนไม่ใช่ เราไม่ได้อยากเป็นพี่ชายเขาครับ เราอยากเป็นคนที่ เขา choose เราฮะดังนั้นอ่ะเราก็ต้องทำหน้าที่พี่ชายที่ดีที่แสนดีที่สุดว่า ทำหน้าที่พี่ชายที่แสนดีที่ดีที่สุดให้กับ คนที่เรา อยากจะดูแลนะครับซึ่งคนนั้นคือใคร อันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์นะฮะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกับเซอร์ไพรส์ของเราได้เลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ안녕하세요 하나입니다
วีออนไฟสวัสดีครับ พวกเรา XI
ก็วันนี้นะคะ HANA มาถ่าย MV กับ XI นะ แล้วก็มาใกล้ๆเดี๋ยวจะบอกให้ หนูแอบร้องเพลงในนี้ด้วยนะคะ ก็ใน
แอบร้องเลยเหรอ
ใช่แอบร้องในนี้เลย ก็อยากให้ทุกคนนะคะมาดู MV นี้กันเยอะๆนะคะเพลงของ XI แล้วก็ตอนนี้ตะวันเขาไปทำธุระนะคะ แต่ว่ายังไงก็ในวิดีโอนี้ใน MV นี้ก็จะมีตะวันซูบอมแล้วก็ XI แล้วก็ HANA แล้วก็ต่อนะคะก็เอาเป็นว่าก็ติดตามกันด้วยนะคะ
สองสาม
เร็วเร็วกว่านี้นิดนึงพี่บอก มา
และ
ไปหนึ่ง
และ
โอเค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  มีอะไรจะพูดไหมครับ มีอะไรฝากไหมครับ
ฝาก MV เพลงพี่ชายด้วยนะครับผมเวอร์ชันพิเศษ เวอร์ชันพิเศษมากๆพิเศษใส่ไข่พิเศษใส่ไข่ใส่ไข่เต็มที่เลยครับผม มีน้ำปลา มีน้ำปลาเพิ่มให้ไหมครับ อยากกินน้ำปลาครับผม เราไม่ใช่พี่โบนะพี่โบ
ไอ้เหี้ยเหวอจัด
กินน้ำปลากินน้ำปลาไงกินกาแฟกาแฟกาแฟต้องเดินไปสั่ง
สองขีด
เออพอละ พูดไปเรื่อยเกิน
โอเคครับ
ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะเลิกกับเขา จะเสียใจทำไมแค่ผู้ชายงี่เง่า ถ้าเขาดีจริงเธอคงไม่ต้องเหงาแต่ไปตรงนี้นะคนดีจะเป็นเพื่อนรอเมา ไปเลิกเลย เอ้า ไอ้사랑해 OPPA.